ทางตัน หยุดหยุด สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะ ห่างหายไปหลายวันมากครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกๆคนมาตามล่าผีปอบกัน ซึ่งมันเป็นผีปอบแดงนะ โคตรผีปอบเลยก็ว่าได้นะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าน่ากลัวมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก่อนที่ผมจะไปตามล่ามัน ผมจะไปรับอาจารย์สามมาก่อนนะครับ ผมจะไปรับอาจารย์สามมาก่อน เพื่อที่ว่าจะให้แกช่วยผมปราบนะครับ ซึ่งเนี่ยผมก็ได้ลูกประคำของอาจารย์สามนะครับ มาไว้เหมือนกันนะทุกคนนี่เอาไว้คล้องคอนะเพื่อกันอันตรายนะครับ ซึ่งณตอนนี้ผมคิดว่านะอาจารย์สามน่าจะอยู่ด้านหน้านู่นแล้วนะครับผมซึ่งผมมาครั้งนี้อาวุธครบมือมากนะครับผมพร้อมเผชิญหน้ากับมันจัดเลยนะ โอเคครับทุกคนหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะคิดถึงกันนะ เดี๋ยววันนี้จะจัดหนักจัดเต็มให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวได้เห็นมันแน่นอน เพราะว่าผมซุ่มดูมันมา 2-3 วันละนะครับ แล้วมันเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้หลายคนมากๆ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันโอเคทุกคน ไอ้ปอบนะครับ มันมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับ มันอาศัยอยู่ในป่าไผ่แบบนี้แหละ ผมใช้เวลาซุ่มดูมันหลายวันมากๆแล้วนะ และตอนนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับผมนะ เข้ามาในป่าได้พักหนึ่งเวียนหัวละเดี๋ยวทำที่ให้เดินสะดวกสบายก่อนนี่เป็นมีดที่พระหลวงพ่อท่านนะครับ ให้ลุงชัยมา ซึ่งลุงชัยแกบอกว่าให้ผมเนี่ยเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ปกป้องตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อน ซึ่งแกได้ลงอาคมไว้ผมแล้วนะครับผมนะครับ แล้วคมมากอาจารย์สามรอผมอยู่บริเวณนี้แหละแกบอกโอ้ตรงนี้ไม่เคยมาด้วยนะ อาถรรพ์เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างที่จะหลอนเอาเรื่องเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบริเวณโดยรอบ เห็นไหม ค่อนข้างที่จะวังเวงเลยก็ว่าได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนมีตัวอะไรขึ้นไปหักไม้ด้านบนนู้นทุกคนเห็นไหมเนี่ย เหมือนมีตัวอะไรนะครับ ขึ้นไปหักไม้เห็นไหม ซึ่งมันยังสดๆอยู่เลยนะครับ นี่เห็นไหม สดๆเลยอ่ะ โอ้โหเถาวัลย์คุมล้อมรอบเลยนะครับ ตัวอะไรร้องอ่ะ ทุกคน ตรงนี้เหมือนเป็นร่องน้ำเลยนะ จารย์สามอยู่ไหนนะ แต่ว่าเหมือนเป็นร่องน้ำเก่าๆเลยนะครับทุกคน ตัวอะไรร้องอ่ะ มันมีเด็กร้องไห้นะครับทุกคน ลองตั้งใจฟังกันดู เสียงร้องมันดังจากที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ใครเขาร้องเนี่ย หืม ใครอ่ะ ใครอ่ะ เอ็งใครอ่ะ หันหน้ามาดิ เฮ้ย กูถามว่ามึงใคร เฮ้ย คุยดีๆด้วยไม่ชอบใช่ไหม ไหน หันหน้ามาดิ บอกให้หันหน้ามาไง เฮ้ย ทำไมแผลเต็มตัวเลยวะน่ะ มือแดงก่ำเลย ไหนหันหน้ามาสิ เฮ้ย ผมบอกให้หันหน้ามา โอ้โห ทุกคน ทำไมแผลเต็มตัวขนาดนั้นน่ะ ไหน ไหน ขอดูตัวหน่อยสิ หันหน้ามาสิ มีอะไรให้ช่วยเปล่า หันหน้ามา เป็นไรมีอะไรให้ช่วยไหม หันหน้ามาได้ไหม บอกว่าให้หันหน้ามา อุ้ยทำไมแผลเต็มตัวเลยวะน่ะ เป็นไร ไอ้ท่านเป็นไรอ่ะ ทำไมแผลเต็มตัวท่านเลยอ่ะ มีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรให้ผมช่วยไหม ผมถามว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหม ได้ยินผมไหมเนี่ย คุณได้ยินผมไหมครับเนี่ย มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ แต่ว่าดูจากลักษณะก็ค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดนะครับ เหมือนเขาต้องการให้ผมช่วยสักอย่างนะครับ ซึ่งทุกคนครับตอนนี้ผม ไม่เจออาจารย์สามเลยนะครับยิ่งเข้ามาป่านะครับที่นี่ยิ่งลึกเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งบริเวณป่านะครับ ค่อนข้างที่จะขนหัวลุกเลยนะครับตรงนี้ ซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่เคยได้มาเหยียบที่นี่สักครั้งหนึ่งเลยนะ อาจารย์สามไม่รู้ว่าคิดยังไงนะอยู่ๆก็ชวนผมมา โอ้โหกิ่งไม้หลอนเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ อุ้ยแผลเต็มตัวเลย เฮ้ย หยุดหยุดมึงอย่าเข้ามานะเว้ย มันล่อผมมันล่อผม มันล่อผมว่ะทุกคน เฮ้ยมึงหยุดนะเว้ย อุ้ย เนี่ยค่ะไอ้ตันด้วยทางตัน เดี๋ยวทุกคน ทางตัน หยุดหยุด เฮ้ย โชคดีจัดทุกคนเดี๋ยว มันเข้ามากัดผมทุกคน เดี๋ยว เมื่อกี้มันเข้ามากัดผม ดีนะผมมีลูกประคำของอาจารย์สาม แล้วดูตัวมัน เฮ้ยมึงหยุดนะเว้ย โอ้โหทุกคนดูครับ น่าเกลียดน่ากลัวจัดเลยนะ เฮ้ยต่างคนต่างอยู่ดิ กูไปทำอะไรมึงวะ มึงปอบเหรอ เข้ามาดิ โอ้ย เหี้ย หัวจานสามไปไหนวะเนี่ย จานสาม ช่วยผมด้วย มา มึงเข้ามา เข้ามาเข้ามา มึงเข้ามา ต่างคนต่างอยู่นะเว้ย บอกไว้ก่อน เหี้ย คนกลับทางไหนดีวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมกลับทางไหนดีครับทุกคน เฮ้ยไอ้เหี้ย นะ บริเวณขาของมันเนี่ยยังดูดีนะแต่ดูบริเวณตัวของมันเหมือนโดนอะไรเผาไหม้บางอย่างนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นปอบที่ผมกำลังตามหาอยู่นะครับ ไอ้ปอบนี้เป็นปอบแดงนะโคตรปอบอาคมนะครับ ดูบริเวณของมัน มันมีอยู่2ตัวด้วยกันที่ผมบอก เมื่อกี้นี้ผมคิดว่ามีคนเนี่ยโดนไอ้มือไฟนะครับเล่นงานนะ ผมไม่คิดว่ามันเป็นปอบนะครับ ผมจะขอความช่วยเหลือแต่ทีนี้ ผมตกกับดักมันนะครับ ติดกับดักมันเอาซะแล้วนะตอนนี้ ซึ่งทางเนี่ยตันด้วยนะเนี่ย มึงเข้ามา มึงอยากลองดีกับมีดอาจารย์สามกูมึงเข้ามา ถ้ามึงไม่กลัวมึงเข้ามา ทุกคนดู ดูครับ โอ้โหดูหน้ามัน เต็มไปด้วยเลือดเลยนะครับผม เอา ถ้ามึงแน่จริงเข้ามาสิ มึงจะกลัวอะไรวะมึงแน่จริงเข้ามา คนดู โอ้ยน่าเกลียดจัดเลยนะครับ ดูบริเวณตัวของมันดิ มีบางจุดนะครับเหมือนโดนอะไรเผาไหม้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่เจออาจารย์ผมเลยนะครับ โชคดีที่ว่าผมมีลูกประคำของอาจารย์สามนะครับ เมื่อกี้มันกำลังจะเข้ามามันกระเด็นกันเลยนะ เฮ้ยต่างคนต่างอยู่นะเว้ย ตอนคืนมึงเดินมึงมองทางเห็นได้ไงวะไอ้ห่า ทุกคนดูดิ ทางอย่างรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเดินกันยังไงนะไอ้พวกนี้ โอ้เป็นผมนี่มืดอย่างนี้นี่ หาทางเดินไม่ได้เลยนะ เฮ้ยมึงยังตามกูมาอยู่อีกเหรอวะ มึงแน่จริงมึงเข้ามาเลยดิ กูอยากให้มึงเข้ามา ทุกคนดูดิ ดูครับ ความสยองของพวกมันนะครับ ที่ผมบอกทุกคนนะ ไอ้ปอบสองตัวนี้แหละนะครับ หนังกระติก หนังกระติกอยู่ไหนวะ ซึ่งหนังกระติกของผมมี ลุงชัยนะครับปลุกเสก ดินให้ผมนะครับ เข้ามา ถ้ามึงอยากตายมึงเข้ามา มึงคิดว่ากูไม่มีดีมึงเข้ามา มา กูพร้อมละ พวกมึงแน่จริงมึงเข้ามา มาดิ กูพร้อมละ เข้ามา มึงเข้ามา เอ้ยมึงจะกังวลอะไรปะมึงแน่จริงมึงเข้ามาดิ เฮ้ยมึงเข้ามาดิวะ กูรอมึงอยู่เนี่ย อาจารย์กูก็ไม่ได้มาด้วยพวกมึงจะกลัวอะไรวะเข้ามา เฮ้ย ดับไฟก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องระวังมันกระโจนเข้ามาพวกนี้ไวมาก เดี๋ยวผมเสียวว่ามันจะกระโจนเข้ามาหาผมเนี่ยแหละ มันไวมากทุกคน ถึงจังหวะมันอยากจะเข้ามามันก็เข้ามาในพวกเนี้ย ต้องระวังอย่างมากเลยนะครับ นี่ทุกคน ผมมีดินเจ็ดป่าช้านะครับที่ลุงชัยนะครับปลุกเสกไว้ให้ผมแล้วนะครับก่อนแกจะ ไว้นะครับ ผมรอมันเข้ามาแค่นั้นแหละ นะครับยิ่งบริเวณตัวของมันนะครับมีแผลนะครับผมคิดว่าถ้าโดนไอ้พวกดินเจ็ดป่าช้าพวกนี้ไปแล้ว ผมคิดว่ามีกระวนกระวายกันบ้างแหละนะครับ ซึ่งผมรอพวกมันเข้ามาอยู่นะ เข้ามาดิวะ รออยู่ ทุกคนดู มันมาละ หิวเหรอ มึงหิวเหรอเข้ามาเข้ามาเข้ามาทีละคนมา เร็ว เนื้อกูอร่อยเข้ามา เนื้อกูอร่อยเลยเร็วเข้ามาสิ ไอ้เป็ด เป็นไงพวกมึง เข้ามา ไอ้พวกเปรต กูมาตามล่าพวกมึงโดยเฉพาะ ไอ้พวกเปรต มา มึงจะแอบทำไม จะเจาะเข้ากระบาลพวกมึง มา มึงหนีทำไม พวกเปรตมา มึงอยากให้กูบ้าเดี๋ยวกูจะล่ามึง เข้ามา ไอ้พวกเปรต เฮ้ย มึงหนีทำไม มึงจะหนีทำไม มึงออกมา อยู่ไหนวะ หายไปไหนแล้ว หายวับไปเลยครับทุกคน โอ้โหหายไวมากครับ หายวับไปเลย ไวจัดเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในป่าค่อนข้างที่จะลึกเลยนะป่าใหญ่นะครับ ตรงนี้มีทางน้ำไหลเลยนะครับผม เนี่ย ผมอยู่ป่าลึกเลยนะครับ ดูครับ ดูไผ่ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมมาตามล่าพวกมันโดยเฉพาะนะครับ อาจารย์สามผมหายวับไปเลยนะครับ แกไปไหนของแกก็ไม่รู้นะ ทุกคนซึ่งแกได้นัดกับผมไว้ในสถานที่แห่งนี้นะ หายวับไปเลยนะครับ แต่แกก็ คือแกไม่ประมาททุกคนแกเอาของดีไว้ให้ผมหลายอย่างมากนะครับ ทำให้ผมเนี่ย ไม่ได้เกรงกลัวต่อพวกมันเลยนะครับ มึงจะแอบทำไม มึงแน่จริงก็ออกมา กูพร้อม เฮ้ย อยู่นี่เองเหรอ มึงออกมาดิ วันไหนที่กูบ้ากูจะล่าพวกมึง มา เฮียทุกคนตาแดงก่ำเลยครับผม ทุกคนดู ตามันแดงก่ำเลยนะครับ โอ้ย สยอง สยองจัดเลยนะครับเดี๋ยวดู ตาแดงก่ำเลยทุกคน ดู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  ไปทุกคน ตอนนี้ผมต้องไปหาอาจารย์สามก่อน โอ้เวียนหัว หน้ามืดนะครับทุกคนตอนนี้ เหมือนจะล้มลงไปแล้ว เวียนหัวจัดเลย นะครับ ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะครับผม โอ้ เวียนหัวเลยนะครับ ฟังเสียงเลยทุกคน ประหลาดจัด คือ ซึ่งในกระเป๋าของผมนะครับมีทั้งเบี้ยแก้นะครับผม ไม้มงคลของอาจารย์สามเอยนะครับ คือมีหลายอย่างมากนะครับพกติดตัวนะครับ ผมไม่ต้องกังวลนะครับผม ซึ่งผมไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องไปหาอาจารย์ของผมก่อน อาจารย์ผมหายวับเลยนะครับ อาจารย์ อยู่ไหน อาจารย์ อาจารย์ ไอ้เหี้ยเอ้ย มันตามมาทุกคน ไอ้เหี้ย มันเข้ามา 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 เผ่นก่อนทุกคน เผ่นก่อน สยองจัด โอ้ โอ้ เวียนหัว